Put your fucking hands up. Your body looking amazing when you're dancing like that.
อุ้ย ดอกนี้ล้างกระดานไป สวยครับ 95
Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back?
โอ้ย ส แกต2 ตัวคน ดู
Go ahead, pull up 180, you're my. Now put your hands in the air, shake your body down slow.
มาอีกแล้วผม ดู โอ้ยสวยมาแล้วคน
Go and bring it back like you never did it before.
ดู คูณ 13 ไป2ที
Keep your hands in the air while you jumping.
อุ้ยเน้นๆครับผม 325โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมยากุซ่านั่นเองนะทุน200นะท่านผู้ชมนะก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ let's go baby นะครับผมดูไป มา ยังไงท่านผู้ชม สวยครับคนดู มาดิ วาย2ตัว ไหลไป สวย วาย2ตัวครับผมท่านผู้ชมไหลไป นั่นแหละครับผมคนดูมา แล้วยังไงคนดู นั่นแหละครับผมคูณ9ไปหนึ่งที20 บาท จ่ายโคตรเยอะเย็ดเข้ บิ๊กวินกันไปนะ236 บาทนะครับผมท่านผู้ชม มาไหลปุย นั่นแหละครับผม คูณ6มาอีก เฮ้อจะเลินละ9 บาทนะท่านผู้ชมกูได้อะไรวะเนี่ย โอ้โหเบ็ด10 บาทจ่ายไป1 บาท หวานเจี๊ยบ อุ้ยดอกนี้ล้างกระดานไปสวยๆครับ95โอ้ยสแกต2ตัวคนดู มาอีกครับผมคนดูโอ้ยสวยมาแล้วคนดู คูณ13ไปหนึ่งทีอุ้ยเน้นๆครับผม325เอาอีกครับผม คูณ22อุ้ย หวานเจี๊ยบโมเยลคนดู จ่าย1,200มาดิ นั่นแหละครับไปอีก3ตัววันหมดนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะสกัด3ตัวหรือเปล่า ยังไง โอ้โหไม่ลงแต่ไหลอยู่นะฮะ ยังไง มาไม่มา ลงยากสุดๆนะฮะ4ช่องเฟี้ยวได้คนดูยังไง อุ้ยแต่ใจโหดอยู่นะคนดู โคตรโหดโคตรตึงโคตรอลังอ่ะคนดู ไหลไม่หยุดไหลไม่พักนะฮะไหลเป็นน้ำกันเลยทีเดียวนะครับผมท่านผู้ชม ยังมีวายก็ได้ไหลต่อคนดู ยังไปได้อีกนะฮะ แต่ตอนนี้สแกตผมไม่ลงสักทีคนดูโอ้โหสภาพ ตัวเดียวนี่ลงยากชิบหายเลย เรียบร้อยจบที่แบบสแกตไม่มา ดูทรงแล้วอย่างนี้ นั่นไงผมบอกแล้วว่าไม่ลงนะฮะแต่จ่ายไป 1,300 นะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ โอเค แล้วคูณมาอย่างเยอะแล้วด้วยนะท่านผู้ชม โอ้ยสวย โอ้ยสวย โอ้สวย หวานเจี๊ยบ กำไร 3,800 มาดิ เฮ้ย มันต้องอย่างนั้น อุ้ยล้างกระดานไป บึ้มสวย เอาอีก บึ้ม สวย เบส30ไปครับ มาคอมโบสุดท้ายแล้วกันนะคนดู ก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุน200จัดไป 4,400 นะครับผมก็โคตรคุ้มแล้วนะฮะสำหรับเกม Yakuza PG นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ